ดารินนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะที่จะมีส่วนช่วยนะคะให้ผิวของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสผิวมีความแข็งแรงมากขึ้นจุดด่างดำลดลงนะคะเรื่องของสิวก็ลดลงด้วยค่ะทุกคนตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยชะลอไม่ให้ผิวแก่ก่อนวัยด้วยนะคะผิวแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะก่อนทานแล้วก็หลังทานเนี่ยผิวมีความแตกต่างกันมากนะจากปกติราคา959 บาทลดเหลือเพียงกระปุกละ519 บาทเท่านั้นทุกคนราคาดีมากนะคะรีบซื้อรีบตุนเอาไว้เลยค่ะ
สวัสดีครับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะครับเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่ทรัพย์สินเงินทองของคุณจะเริ่มพอกพูนก้าวหน้าประสบความสำเร็จดังที่หวังหลังจากที่ถดถอยมาเป็นเวลานานนะครับแล้วก็เรื่องของโชคลาภผลก็จะมีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ วิถีการโคจรของดาวแต่ละดวงที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาในเรื่องต่างๆมีดังต่อไปนี้นะครับดาวประจำราศีเกิดของคุณก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับปัจจุบันนี้ก็โคจรเป็นเกษตรอยู่ที่เรือนพันธุท่านครอง2ราศีนะครับหมายถึงการได้เกี่ยวข้องผูกพันกับบรรดาญาติพี่น้องบ้านเรือนรถราพาหนะแล้วก็กิจการต่างๆแต่ดาวพฤหัสบดีคือตัวคุณเนี่ยก็พักองศาก็คือถอยหลังนะครับ นั่นหมายความว่ากิจการก็ยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรได้แต่ประคับประคองไว้แต่ว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้คือเดือนสุดท้ายนะครับที่ดาวพฤหัสจะถอยหลังในเรือนนวางนั้นในช่วงเดือนธันวาคมจนไปถึงช่วงปลายเดือนนะครับ ยังโคจรดีอยู่แม้จะถอยหลังนะครับก็ไปอยู่ที่เรือนสุภะหมายถึงการที่จะต้องพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่การคาดหวังกับคนต่างถิ่นต่างชาตินะครับแล้วก็การพึ่งพาอาศัยซึ่งบุคคลอื่นก็จะยังมีอยู่วันที่ 29 ธันวาคมพระฤหัสบดีจะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะครับ หมายถึงการจัดการเรื่องภาระหน้าที่การงานต่างๆเพียงแต่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นประนะครับก็จะหมายถึงเรื่องของญาติพี่น้องอาจจะทำให้ต้องหยุดพักการงาน เรื่องของกิจการอาจมีเหตุทำให้เสียถ้าคุณยังฝืนทำงานในช่วงปีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นปีใหม่นี่ก็หยุดพักดำเนินกิจการใช้เวลาในการพักผ่อนหรือมาวางแผนวางแผนพิจารณาปรับปรุงเรื่องของชีวิตเรื่องของการประกอบอาชีพการงานต่างๆนะครับ และที่ควรระมัดระวังมากที่สุดก็คือความเดือดร้อนอันจะเกิดขึ้นจากการทำผิดศีลธรรมจรรยาของบรรดาญาติพี่น้องหรือแม้แต่ตัวคุณเองด้วย ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรในตอนแรกแม้จะ ไม่ถอยหลังแล้วนะครับแต่ในเรือนนวางเนี่ยก็ยังโคจรในตำแหน่งที่เสีย แต่ช่วงกลางเดือนมกราคมเป็นต้นไปความสุขความเจริญก็จะเริ่มบังเกิดแก่ตัวคุณเองนะครับเมื่อพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนลาภะเป็นเทวีโชค ดาวที่โคจรถอยหลังอยู่อีกดวงหนึ่งสำคัญมากก็คือดาวพระเสาร์ พระเสาร์เนี่ยคือดาวประจำเรือนกระดุมพระ กระดุมพระก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองใช้จ่ายหมุนเวียนเงินเดือนประจำรายได้ตอบแทนพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังหมายถึงการประกอบอาชีพเพื่อแสวงหาทรัพย์ด้วย ยังพักองศาอยู่ ที่ผ่านมานี่ก็หลายเดือนนะครับ ก็ยังถดถอยอยู่ ยังไม่ก้าวหน้าไปไหน แต่ก็มีการมีงาน มีเงินมีทองเพียงแต่ว่าก็ยังไม่พอกพูนนะครับ มีเหตุต้องติดขัดและสะดุดอยู่เรื่อยๆ ในเดือน ธันวาคม ช่วงต้นเดือนพระเสาร์ก็ยังโคจรอยู่ที่ราศีธาตุไฟนะครับ ก็ยังค่อนข้างจะเดือดร้อน เพราะต้องพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่ หรือมีภาระจากสิ่งอื่นมาให้คุณต้องรับผิดชอบค่อนข้างจะหนักพอสมควร แล้วพระอังคารก็อยู่ด้วยนะครับ อังคารคือดาวแห่งลาภะลาภผลก็ยังโคจรไม่ค่อยดี มาเจอกับพระเสาร์นี่คือความเสียหายนะครับ เสียหายเพราะเงินทองที่ช่วยเหลือผู้อื่น มีคนมากู้มายืมไปทวงถามก็จะทะเลาะวิวาทแตกแยกหรือทำร้ายกันได้ อันนี้ต้องระมัดระวัง และที่ต้องระวังอีกประการหนึ่งก็คือการเกิดอุบัติเหตุกับบรรดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ที่มีพระคุณต่อคุณ หรือ การแตกหักกับบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเจ้านาย หรือไม่ก็ลูกค้าของคุณนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังด้วย แต่ก็จะพ้นในวันที่ 4 ธันวาคมนะครับการเงินของคุณคือพระเสาร์เนี่ยในช่วงต้นเดือนก็ยังเดือดร้อนดังกล่าวมาอยู่ แต่ว่าพอถึงวันที่ 15 พระเสาร์จะเริ่มเดินหน้านะครับ แล้วก็มีแนวโน้มไปในทางที่ดีมากๆ พระเสาร์ราศีจักรเข้าเป็นเกษตรอยู่ แต่ณวางจักรขยับมาที่เรือนกัมมะ หมายถึงภาระหน้าที่การงานต่างๆนะครับ แล้วก็ในเรือนกัมมะเนี่ย จะมีพระราหูในราศีจักรนั้นเป็นเทวีโชคในเรือนปุตตะราหูคือเรือนสหัชชะนะครับ แล้วในเรือนนวางอยู่ที่เรือนกัมมะ หมายถึงการเดินทาง การเกี่ยวข้องกับผู้คน การตลาด การติดต่อสื่อสารเพื่อนพี่น้องนะครับ ก็ยังต้องมี ในการประกอบอาชีพการงานได้เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมาก หรืออยู่กับการเดินทางนะครับ เมื่อพระเสาร์เข้ามาร่วมด้วยแล้วเนี่ย นั่นก็จะมองเห็นช่องทางแห่งการประกอบอาชีพการงาน มีแนวโน้มที่ดีขึ้น บรรดาเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรก็จะช่วยเหลือเกื้อหนุนกัน แต่ดาวสองดวงในเรือนนวางเจอกันช่วงสั้นๆนะครับ วันที่ 15 ถึง 19 พอวันที่ 19 เนี่ยพระราหูก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ช่วงนี้จะไม่ค่อยดีนัก พี่น้องอาจจะทะเลาะกันเพื่อนฝูงอาจจะแตกแยกกัน แล้วก็เรื่องของการตลาดนะครับ อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้น เพราะว่าพระราหูเข้ามาที่ราศีสิงห์จะเป็นประเกษตรนะครับ ราหูเนี่ยครองเรือนสหัชชะ พอมาอยู่ราศีสิงห์ก็เป็นประเกษตร อยู่ที่เรือนสุภะหมายความว่าเพื่อนพี่น้องก็จะมาขอพึ่งพาอาศัย และบางทีก็อาจจะพึ่งกันไม่ได้ มีเหตุต้องวิวาทแตกหักกัน อันนี้ต้องระวังด้วย แต่ดาวการเงินการประกอบอาชีพการงานนั้นเริ่มโคจรดีมากนะครับ ยิ่งในปีหน้าวันที่ 17 มกราคมพระเสาร์จะย้ายราศีเข้าสู่เรือนสหัชชะ ในเรือนนวางนั้นพระเสาร์จะเข้าเป็นมหาอุดในเรือนลาภะ เป็นเวลาที่คุณจะได้ทรัพย์สินเงินทอง ได้การได้งานความเจริญก้าวหน้าด้านอาชีพและการเงินดีมากนะครับ แต่ในช่วงต้นเดือนนี้ก็ยังต้องเดือดร้อนวุ่นวายอยู่หลายประการนะครับ แล้วก็ในเรือนวินาศนะเนี่ยจะมีดาวมารุมกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะครับ คือพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำเรือนสุภะมาอยู่ในเรือนวินาศ อันนี้ก็อาจจะเสียหายเพราะการไปค้ำประกันใครไว้ก็ตามนะครับ ญาติผู้ใหญ่ก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย การใช้จ่ายความสิ้นเปลืองต่างๆก็จะเกิดก็จะมีนะครับ ดาวประจำเรือนอริและเรือนลาภะคือพระศุกร์ก็เข้าสู่เรือนวินาศ แต่ก็พ้นจากอิทธิพลของพระราหูมาแล้ว พระศุกร์นี่ก็เมื่อเข้าสู่เรือนวินาศแล้วก็เป็นประเกษตรด้วยในส่วนที่ดีเนี่ยก็จะหมายถึงปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สินคดีความอะไรต่างๆที่มีก็ถึงคราวที่จะต้องสิ้นสุดสิ้นสูญแล้ว เพราะการช่วยเหลือเกื้อหนุนของคนอื่นที่คอยช่วยคุณอยู่อย่างลับๆหรืออยู่เบื้องหลังนะครับ แต่ถ้าใครที่เกิดระหว่างวันที่ 25 มีนาคม 2517 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2519 โดยประมาณเนี่ยนะครับ จะมีพระราหูอยู่ที่เรือนวินาศเป็นมหาอุด เมื่อพุธศุกร์อาทิตย์เข้ามาเนี่ย อันนี้คือความเสียหายให้ระมัดระวังไว้ บางทีก็อาจจะถูกเพื่อนหลอกโกง การเกิดโรคภัยไข้เจ็บ การถูกว่าร้ายใส่ความอยู่เบื้องหลังนะครับ วิถีดาวโคจรก็จะแปรตรงกันข้ามเมื่อไปกระทบกับดาวคู่ศัตรูในพื้นดวง แต่ถ้าใครที่เกิดระหว่างวันที่ 25 มีนาคม 2517 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม 2519 โดยประมาณเนี่ยนะครับ จะมีพระราหูอยู่ที่เรือนวินาศเป็นมหาอุด เมื่อพุธศุกร์อาทิตย์เข้ามาเนี่ย อันนี้คือความเสียหายให้ระมัดระวังไว้ บางทีก็อาจจะถูกเพื่อนหลอกโกง การเกิดโรคภัยไข้เจ็บ การถูกว่าร้ายใส่ความอยู่เบื้องหลังนะครับ วิถีดาวโคจรก็จะแปรตรงกันข้ามเมื่อไปกระทบกับดาวคู่ศัตรูในพื้นดวง ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ วันที่ 3 เนี่ยดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวประจำเรือนกัมมะภาระหน้าที่การงานและดาวปัตตนิจะเข้ามากุมลัคนานะครับ อันนี้สำคัญคือพฤติกรรมการกระทำของคุณและคู่ครองคนรักในช่วงนี้เรื่องของความรักไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็เอาน้ำเย็นเข้าลูบไว้ อย่าใจร้อนจนเกินไปใช้เหตุใช้ผลนะครับ แต่คุณก็ต้องระวังใจของคุณเองด้วย เพราะว่าดาวพฤหัสบดียังพักองศาปลายเดือนเนี่ยก็จะเข้ามาเป็นประเกษตร เรียกว่าศีลธรรมจรรยาอาจไม่ดี อาจจะมีวอกแวกทำให้ตัวเองเสียหายได้ อีกทั้งดาวพระอังคารในเรือนนวางเนี่ยวันที่ 4 ถึงวันที่ 13 เนี่ยจะเข้าเป็นนิจนะครับ แล้วก็ในราศีจักรนั้นโคจรอยู่ที่เรือนอริ ซึ่ง พระอังคารคือดาวปุตตะด้วย หมายถึงรักใหม่หรือลูกหลานบริวารก็ได้ แต่ในที่นี้ถ้าเรื่องของความรักก็คือเรื่องของรักใหม่ เข้ามาที่เรือนอรินะครับ แล้วก็นวางมาที่มรณะ มีคู่ครองคนรักคนใดก็จะก่อปัญหา หากคุณแอบไปมีใครนอกเหนือจากสามีหรือภรรยาของคุณ ก็ค่อนข้างจะมีปัญหากันมากในช่วงนี้ ช่วงที่ดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวปัตตนิมากุมลักษณ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ใจเรื่องความสุขส่วนตัว ไม่ค่อยจะคำนึงถึงจิตใจของคู่ครองคนรักของตัวเอง แต่เมื่อวันที่ 5 พระศุกร์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็ถือว่าจะมีความสุขความเจริญมากขึ้น เมื่อพระศุกร์เนี่ยคือดาวประจำเรือนลาภะ มากุมลักษณ์ก็มาอยู่กับตัวเอง แล้วก็เป็นมหาจักร ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ใส่ใจเรื่องของการแสวงหาลาภผลรายได้ การจัดการผลประโยชน์ต่างๆนะครับ แม้ว่าพระพุธจะเสียแต่มีพระศุกร์เข้ามาร่วมก็ถือว่าเป็นคู่ธาตุให้ความสมบูรณ์แก่กันและกัน แล้วก็กุมลัคนาคือความชุ่มฉ่ำใจการดื่มการฉลองและความสุขการมีลาภมีผลก็จะเริ่มเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งดาวสองดวงนี้ก็มากุมลักษณ์แล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วย คือให้ความสุขความสมบูรณ์ความก้าวหน้าและดาวสองดวงนี้ก็เพ่นด้วยนะครับ ความถดถอยความเหี่ยวเฉาในชีวิตก็จะจางหายไปมีความสุขสดชื่นแล้วก็มีความก้าวหน้ามีลาภมีผลมากยิ่งขึ้น แต่ว่าวันที่5ถึงวันที่16เนี่ยนะครับพระอาทิตย์จะร่วมกับพระเกศและเล็งกับพระอังคารอันนี้ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆความเสียหายที่จะเกิดขึ้นการก่อศัตรูคู่อาฆาตหรือ การมีคดีความติดตัวด้วยเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้อย่าได้ประมาท ถ้าประมาทพลั้งเผลอแล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะพบความยุ่งยากลำบากและเหตุเสียทรัพย์ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดในวันดังกล่าวแล้วก็ช่วงที่พระอาทิตย์ย้ายวันที่16ธันวาคมเข้ามากุมลัคนานะครับ ในพื้นดวงชะตาใครมีพระราหูอยู่ตรงนี้เมื่อพระอาทิตย์เข้ามาถือว่าเป็นช่วงดวงดับนะครับพึงระวังโรคภัยไข้เจ็บที่จะเกิดขึ้นการได้ซึ่งทุกขลาภ การถูกหลอกถูกโกงผิดพลาดผิดหวังหรือการเลิกร้างห่างไกล วันที่จะต้องระมัดระวังในช่วงเดือนธันวาคม 1 ถึง 4 ได้กล่าวไปตอนต้นแล้วคือระวังเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับแล้วก็วันที่14ถึงวันที่17ให้ระมัดระวังจะเสียการเสียงานผิดพลาดเสียหายถูกหลอกถูกโกงบ้านเรือนรถราพาหนะอาจจะเกิดความเสียหายป้องกันแก้ไขไว้นะครับแล้วก็วันที่29 30 31 ธันวาและวันที่1มกราเป็นช่วงที่จะพบกับความเหนื่อยยากยุ่งยากมีเหตุต้องเสียทรัพย์นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนเดินทางท่องเที่ยวเหน็ดเหนื่อยนะครับรถติดแย่งกันกินแย่งกันใช้อาจจะเหนื่อยกับเรื่องพวกนี้แต่เมื่อพ้นผ่านช่วงปีใหม่ไปแล้วหลายสิ่งหลายอย่างจะเป็นไปในทางที่ดีนะครับแล้วก็คลี่คลายมีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จสมหวังอาชีพการงานก็ก้าวหน้าต่อไปนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยประสบความสำเร็จมีโชคมีชัยทุกท่านครับ Merry Christmas และสวัสดีปีใหม่ครับ
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.